มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official ข่าวบันเทิงวันนี้รับรองว่าถูกใจแฟนๆ แน่นอน เพราะอัดแน่นกันแบบจุกๆ กับเหล่าดาราคนดังที่ออกงานอีเวนต์ ซึ่งงานแรกมีสี่หนุ่มหล่อจากวังจุฑาเทพ อย่างเก้านพเก้ากองทัพพีค ไมกี้ปณิธาน และเทศไมรอน แล้วไปต่อกันที่งาน Bangkok International Fashion Week 2024 ฝั่งนี้มีทั้งสาวสวยอิงฟ้าวราหะ วิกเตอร์กับอองรีวงพ็อกซี่ และคู่จิ้นสุดฮอตหยิ่นวอร์ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ดูสิว่าจะเจอประเด็นอะไรกันบ้าง
ใช่คือจริงๆอ่ะพีคมีโอกาสได้ไปทางแอสกับทาง aespa เนอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีคส่วนตัวอยากไปอยู่แล้วแล้วคราวเนี้ยก็ทางมิ้นท์เองก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะพาเขาอะไปดูว่าทาง production เป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีคจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ co-produce พีคอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดู production อะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วย
ซึ่งมิ้นก็ตอบตกลงเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่หน้าครับผม พี่คาริน่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มิ้นอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพีค
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อมันอย่างนั้น
ครับผมอย่างนั้นเลยครับ
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ เขาก็ยืนเต้นเต้นอยู่นะครับผม ครับ
ประทับใจไหมคะคอนเสิร์ต
สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงาน support ก็ทุกคนก็คือแบบ professional มากๆครับผม
เราพอจะทราบ feedback ไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบ
โอ้เอาจริงๆ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับ
อ่า
เพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอ่ะกำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นรูปหมู พีคก็คิดว่าหมูเด้งเหรอ แล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องๆอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับสักพักหน้าตัวเองไปโผล่กล้องจับอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
กล้องจับ
เขินเลย
โชคดีก็เป็นเพลงที่รู้จักพอดี
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เปิดเผยปกติ
ก็จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดู production ไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอะมีโอกาสนี้มัน aespa จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แล้วพีคก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยเหมือนกัน
ปกติมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้บ่อยไหม
ก็มีไปทำบุญครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนต์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนต์ก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สะดวกอะไรครับ
ทริปคู่บ่อยไหม
อะไรนะครับ
ทริปคู่แบบส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัวใช่ไหมทริปคู่ยังไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับผมครับแต่ว่าก็จะมี แบบมีไปทำบุญเนี่ยแหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะ มันก็เหมือนอยากจะมีเวลาที่แบบได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเข้าวัดกันครับผม
จริงๆมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบทริปคู่บ้างไหม
โอ้โฮไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดุจอัปสรแบบจบไปก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพีคเองด้วยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงานอะไร
เขาเคยชวนไหมคะ
อะไรนะครับ
เคยชวนไหมคะ
ชวนไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ครับไปทำที่ผ่านมาก็ไปทำ Vlog กันมาก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อ2ปีที่แล้วเนาะตอนถ่ายดุจอัปสรว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อนจะโดนแต่งหน้า แล้วเราก็วันรุ่งขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมี Vlog แบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมาครับ
จริงๆที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นทริปคู่ทริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเอ่ยกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะหรือแค่ยังไม่สะดวกคิวยังไม่ได้
ก็ เอาจริงๆมันจริงๆถ้าถามว่าเป็นทริปคู่ไหม <laughs> มัน ก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆอะก็คือเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนาะก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นทริปคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับผมถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทำบุญเราก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนก็ยังลุ้นอยู่ไงพี
ครับผม
คนก็ยังลุ้นคู่เราอยู่
<laughs> ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้วทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่ดีครับ
อย่างแบบการไปดูคอนเสิร์ตหลายๆคนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริงๆอะก็คงจะแบบไม่มี moment นี้เกิดขึ้นหรอกมั้ง
ควงกันไปอย่างนี้
โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าจริงๆใจจริงอะก็ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับพูดทุกคนคือไปดูงานแล้วคราวเนี้ยทีมงานก็บอกว่าเออแบบชวนมิ้นท์ไปไหมแล้วพีคก็บอกว่าเออแบบมันเป็นวงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพาเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับผม
จริงๆถ้าถามว่ามิ้นเองอะถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพีคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้าง
ครับ อืมก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มิ้นไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สำหรับตัวครอบครัวมิ้นเองก็ คือเหมือนเราทำงานมาด้วยกันนานมากๆอะไรเงี้ยครับไปกองละครคุณแม่ก็ไปคือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาตั้งนานแล้ว
คือด้วยความ
ก็เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไป
ไม่
นานๆ
ถ้านะ
หวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนเนี้ยเหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบหวั่นไหวอย่างนี้ไง
โอ้ถามว่า <chuckles> ใช้คำว่าหวั่นไหวไหมคือมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างงี้อยู่แล้วอะครับก็เลยคิดว่าหวั่นไหวไหมอะไรยังไงก็ ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันมันไม่ได้ตอบ
ถ้าณวันนี้ 4 ตุลาคมสถานะคืออะไรคะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันเนาะสบายใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่สนิทอยู่คนเดียว
ก็ จริงๆก็สนิทอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับไม่ได้อะไรครับ เพราะว่าบางทีพี่กลับมาจากทางอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่อาจจะกลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีให้กับพี่ด้วยโอ้ก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็ดีใจที่แบบบางสิ่งบางอย่างเนาะพี่ไม่เคยทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พีคลองทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพีคไม่เคยลองกินเหมือนกัน ก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พีคได้ลองกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนก็บางทีเขาก็มี part ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนาะก็ที่สำคัญเลยคือเราก็เป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับผม
จริงๆเรามองเรื่องความรักไว้ยังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับตัวพีคเองไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเหมือนแบบสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่ support เรามากกว่าครับผม ครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครก็
อะไรนะครับ
ถ้าเกิดจะจีบใครมิ้นท์น่าจะเป็นแบบว่าเอ๊ะอันนี้แรกหรือเปล่า
โอ้โฮ
ถอยแรกๆไหม
พอยแรกๆหรือเปล่า
ก็ถามว่า โอ้โฮถ้าเป็น choice แรกๆหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนเนี้ยตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนเนี้ยอย่างแรกเลยต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับผมแค่นั้นเลยครับ
จีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะ
โอ้ก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันเป็นการให้เกียรติทุกคนด้วยแหละก็ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจด้วย
ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมคะ
เราก็ถามจี้เหลือเกินนะเรา
แล้วก็ต้องไปทำบุญกันด้วยเนาะ
<chuckles> ก็จริงๆไม่ใช่แนวนั้นหรอกครับผมจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ เนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราไปดู production กันด้วยเนาะก็ในอนาคตอะพี่อาจจะมี
อ่า
project อะไรแง้มๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซ้ำมากกว่า
เกี่ยวกับเรื่องเพลงเหรอคะ
เป็นเกี่ยวกับ
อ่า
เป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไร ทาง ทุกอย่าง social platform อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ เป็นงานด้วยเหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เลยเหมือนกับไปเก็บรายละเอียดงานเพื่อเอามาใช้กับงานตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางที ตัวมิ้นท์เองเขาก็ชื่นชอบทาง aespa อยู่แล้วเนาะวันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโล่แล้วก็ได้เห็นโชว์แบบกรุ๊ปของวง aespa ด้วยก็เผื่อจะเป็นกำลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทำงานในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของพีคด้วยอย่างนี้ป่ะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนว่ายังไงแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามกัน
ก่อนวันจะขายตั๋วนะฮะก็คุยกับพี่ๆในช่องก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดขายตั๋วแล้วพอตอนเช้ามานี่แบบพอถึงเวลาขายตั๋วไม่กี่นาทีพี่ๆในช่องโทรมาเลยบอกว่า ยินดีด้วยครับบัตรคุณขายหมดแล้วนะครับคุณเก้า
อ่า
ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับก็พี่ดิวก็บอกว่าภายใน9นาที
อ่าฮะ
รู้สึกดีใจมากๆครับก็ขอบคุณความรักของแฟนๆด้อมฟ้าทุกคนแฟนๆแฟนๆของผมเองของน้องพีพีเองที่แบบว่า ทำให้แบบว่าพวกเราแบบว่าได้กลับมาเจอกันอีกแล้วก็ทำให้ แฟนมีตครั้งนี้มันเกิดขึ้นครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็จะตั้งใจซ้อมแฟนมีตครับ spoil เหรอฮะก็น่าจะเป็นแบบว่า ความน่ารักของเราสองคนเดี๋ยวให้คนดูในฮอลล์ตัดสินแล้วกัน
อ่า
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนไปด้วยวันที่มีโชว์จิกหมอนจิกขาเพื่อนข้างๆก็ได้ครับ
เออไม่เดี๋ยวตบกันค่ะไม่ได้
งั้นจิกขาตัวเองก็ได้ครับ
อ่า
อยากให้ทุกคนไปดูด้วยกันแล้วก็ไปเสพความสนุกความฟินด้วยกันครับก็ใจผมตอนนี้ก็อยู่ที่แฟนมีตวันที่18นี้นะฮะตั้งแต่ละครของผมจบไปเนี่ยก็แฟนๆยังไม่เห็นผมร้องยังไม่ได้เห็นผมร้องเพลงประกอบละครเลย ผมก็อยากมาเลือกมาร้องเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วเพลงที่เหลือผมอยากจะเซอร์ไพรส์คนดูส่วนใหญ่เป็นเพลงรักหมดเลยครับความหมายดีครับเป็นเพลงน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจริงๆก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง เรื่องเพลงเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่า บางท่อนคีย์มันก็เหมาะกับเราเองไม่ได้เหมาะกับน้องบางเพลงก็เหมาะแค่กับน้องไม่ได้เหมาะกับเราเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมก็ยอมน้องแหละฮะจริงๆผมก็เป็นสายยอมครับผมก็ยอมน้องๆทุกคนแหละฮะ ถ้าน้องๆทุกคนมีความสุขผมก็ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบความรักที่ คน ทุกคนในด้อมมอบให้แหละฮะที่สัมผัสได้ก็อย่างที่สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งเลยครับก็แบบมันรู้สึกเกินคาดมากๆวันที่แบบว่าวันแรกๆที่ผมกับน้องเจอหน้ากันเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากทำงานร่วมกันไปแล้วหลังจากละครจบไปแล้วมันจะมีบรรยากาศแบบนี้วันที่ทุกคนแบบว่ามาเชียร์พวกเราสองคนมีด้อมคู่มีด้อมละครแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละฮะที่มาคอยมาจี้ผม ผมไม่เคยคิดจริงๆ ตอนทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีก็มันเห็นว่าแบบว่าทุกคนคอยสนับสนุนเราคอยส่งกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเราให้แบบว่าให้ในไปทิศทางที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นจริงๆใช่เขาก็จะแบบว่าอย่างที่เราเห็นแล้วเขาทำอะไรเขาก็จะมีความสุข
ค่ะ
ทำอะไรเขาก็จะยิ้มไปแบบว่าพูดจาเขาก็จะแบบว่า มีจริตที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเห็นเราอยู่ใกล้เราก็มีความสุข ผมคิดว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ ได้เห็นผ่านตาตัวเองก็คงจะคิดแบบผมน้องก็แอบไปทำเค้กมา
ทำเอง
ใช่ ทำเองน้องบอกว่าทำเอง แต่งหน้าเค้กแล้วก็เขียนชื่อผมอะไรอย่างเงี้ย ครับ
มีข้อความอะไรที่แบบอ่านแล้วเขินบ้างไหม อยากรู้
ไม่บอกมันเป็น
เอ อ
ไม่บอกอันนี้บอกไม่ได้จริงๆฮะ
อันนี้เป็นการ์ดมาหรือว่าเป็นแบบของหรือว่ายัง
แสดงว่ามี
ก็มีการ์ดมาใช่ผมชอบเวลาถึงวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรของผมเองผมก็จะ
ไงคะ บอก
อ้อนขอทุกๆคนด้วยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็อ้อนพีด้วยใช่ไหม
ผมชอบ ก็บอกว่าพี่ขอคำอวยพรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เสียงประมาณนี้เหรอ
น้องก็สวดมายาวเลยรับคำอวยพรคนเดียว
เอ
หวานเป็นพิเศษไหมคะเค้ก
ก็หวานครับหวานฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าฟ้ารู้จักกับทางแม่ตั๊ก จากการเป็นลูกค้ามาก่อนอยู่แล้ว เราเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งกับการที่เราเคย F เหมือนคล้ายๆกับการเป็นกล่องสุ่มทองอะไรเงี้ยซึ่งก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้ว ก็พอจะรู้ว่า เขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ซึ่งพอเรามีตำแหน่งมาแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการไปร่วมงานกัน เราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะ จน เหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายนะคะ ท่านหนึ่งก็เลย ก็เราด้วยความที่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเนาะก็ทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต แต่ว่ามันแบบมันภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราโดนอะไร
หนู <laughs> F ทองเขา
อ่าฮะ
ใช่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้ทองมา ในคุณภาพที่มันไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าได้มีการติดต่อแล้วก็ได้เงินคืนมาแล้วค่ะใช่ในตอนนั้นนะประมาณน่าจะประมาณสัก3 ปีที่แล้วได้
ตอนนั้นเราเสียความรู้สึกไหม
ก็เสียนะ
เออ
ก็เสียแหละมีการแบบทักแชทไป หาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อความทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไปทางเพจอะไรเงี้ยว่าแบบเราขอคืนได้ไหมเพราะว่าจำนวนเงินที่เรา F ไปตอนนั้น50,000 บาท
เยอะนะ
ใช่แต่ว่าทองที่เราได้กลับมาก็เป็นคุณภาพที่ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่สมกับราคาอะไรเงี้ยก็เลยมีการไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็ได้เงินคืนอะไรเงี้ย
เต็มจำนวนนะคะที่ได้คืน
เต็มจำนวนค่ะซึ่งเราก็เอาของเขาคืนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนตอนที่ ฟ้าได้มาเนี่ยฟ้าไม่ได้ใบ cer อะไรเลยได้แค่ทองกับตลับอย่างเดียว
อันนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราภาพในอดีตมัน
อ๋อเลยค่ะก็อ๋อ
ออก
โอเควันนี้มาถึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยวันที่แบบว่าโอเคหลายๆคนซึ่งตอนเหตุการณ์ฟ้าตอนนั้นนะก็มีหลายคนมากๆแต่แค่เสียงมันไม่ได้ดังมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยังคงแบบว่ามีการ live ทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่จนณปัจจุบันก็รู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนแล้วก็โปร่งใสมากขึ้นนะ
ไปด้วยใช่ไหม
ด้วย ค่ะก็ดีใจกับคนที่เขาได้เงินคืนแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนของฟ้าด้วยในณตอนนั้นว่าเวลาเราจะซื้อหรือเราจะสั่งอะไรออนไลน์ก็ต้องคิดให้ดีด้วยตรวจสอบให้ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจำหน้าเขาจำฟ้าได้ไหมวันที่ไปร่วมงานแล้วแบบเฮ้ยเราเคยเอาทองไปคืนเขานะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาจำได้ <laughs> หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้เพราะหนูก็ไม่เคยไม่ได้ unsend ข้อความด้วยแหละเขาก็น่าจะรู้ว่าเราเคย DM ไปมองข้ามไปค่ะมองข้ามเพราะณตอนนั้นคือหนูก็เราได้เงินคืนไปแล้วด้วยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบ ติดใจอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าเขาจำหนูได้แหละก็มีการร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวก็คือที่อีเวนต์แต่ก็พยายามไม่พูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแค่แบบว่าแสดงความยินดีคือก็ต้องอยู่ใน ขั้นตอนของกฎหมายที่จะต้องดำเนินไป แต่ว่าเชื่อว่าอยู่ภายใต้องค์กรมิสแกรนด์เนี่ยเขาน่าจะมีอะไรรองรับหรือว่ากระบวนการที่จะปกป้องน้องอยู่แล้วในเรื่องของความถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะเครียดอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้เลย ใช่ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คิดว่ายังไงทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ไม่รู้อะคิดว่าไม่มีใครรู้หรอก อย่างฟ้าเองเงี้ยฟ้าก็มีประสบการณ์กับเขาที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรือออกมาแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะจริงๆก็ทาง Miss Grand ก็มีการ take action ผ่านทางเพจ Miss Grand ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเราไม่ได้มีการสนับสนุนในด้านนี้อยู่แล้ว คือจริงๆ ถ้าคิดว่าทุกคนรู้ก่อนก็คงไม่มีใครที่จะตกลงร่วมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ทุกคนไม่รู้เท่านั้นเองมีค่ะก็เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะก็คงจะได้มีการถามความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง 90 แล้วค่ะ จริงๆเหลือแค่ 2 คิว ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็จะได้ดูกันวันที่ 23 พฤศจิกายนค่ะเดือนหน้า ใช่ค่ะโอ้โหหนูยกให้เป็นซีรีส์ที่หนูเหนื่อยที่สุดเลย เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าความที่เราเป็นตำรวจด้วยอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเก็บให้ดี แล้วก็การถ่ายสถานที่ต่างๆ ก็ค่อนข้างจะจริงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้คนได้ติดตามใน part ของการเป็นตำรวจสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยค่ะ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย
ได้รับดีใจเหมือนที่ผ่านๆมาครับแฟนๆก็ทำให้เราตลอดเนาะทั้งโปรเจกต์ทั้งทุกอย่างนะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนทุกๆปีเลยปีนี้ก็ลง2โพสต์แหละขอบคุณเขาใช่ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เลยครับก็จะเป็นเริ่มต้นปีที่6ที่ มีความสุขผมว่าก็พิเศษทุกปีนะเพราะว่าแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้เราเยอะอยู่แล้วเราก็ไปเก็บตามจุดที่ในกรุงเทพเราทำได้ ก็ให้ได้มากที่สุดใช่แล้วก็มีงานต่ออีกอะไรเงี้ย ก็ทำให้ได้มากที่สุดพิเศษเหมือนทุกปีเลยครับ
อาเราก็มี ครับก็ประมาณนั้นก็มีโพสต์ อวยพรวันเกิดไปครับแต่จริงๆก็บอกไว้ หลายครั้งแล้วคือทั้งรายการทั้งอะไรก็บอกไม่มีอะไรจะบอกแล้วมั้ง <chuckles> ให้แล้วครับให้แล้วครับครับอยากให้เป็นเหมือนเดิมด้วยอยากให้สิ่งดีๆเดิมๆในปีที่แล้วเป็นเหมือนเดิมมีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ใหม่ๆแล้วกันผมว่าประสบการณ์ในชีวิตอะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเวลาเราไปเจออะมันจะอยู่กับเรา ในรูปแบบประสบการณ์อะแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาเรานึกถึงประสบการณ์ที่ดีๆมันก็มีความสุขอยากให้เราแล้วกันเดินทางไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆต่อไปครับ
ก็ อยากให้เป็นงานแสดงซีรีส์นี้แหละครับอยากให้มัน success เป็นที่ตามเป้าที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูผลกันดีกว่าครับว่ามันจะ success ไหม ตอนนี้เก็บได้4แต้มนะครับ ใช่เหลืออีกจริงๆอีกแต้มเดียวก็สำเร็จแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันก็แอบติดลมนะก็อยากจะได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยโอ้ยก็เดี๋ยวลองไปต่อรองดูให้ครับก็ฝากผลงานซีรีส์ Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีด้วยนะครับก็นั่นแหละฮะตอนนี้ดำเนินมาถึงประมาณกลางๆเรื่องแล้วก็กำลังจะเข้าตัวแฟรนไชส์ของคำว่า
ครับ
Jack and Joker จริงๆแล้วยังไงก็ใครที่เป็นติดตามอยู่ก็รอดูครับสนุกแน่นอนส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเปิดใจดูเรื่องของพวกเราได้นะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยสนุกแน่นอนครับ
ฝากด้วยครับ
และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากแฟนๆค่ะ กับงาน Dara Daily แบรนด์เนมมือ2ซีซั่น7 ใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นสายช็อปของแบรนด์เนมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน พบกับแบรนด์ชั้นนำมีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ และรองเท้า ของแท้มือสองคุณภาพนางฟ้า รับประกันของแท้โดยสถาบัน TCF สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำสปากระเป๋าเราก็มีนะคะ ที่สำคัญภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็น ดร.โก้ธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณบิลลี่โอแกน คุณสุริยา คุณพิมพันธ์ คุณจุ๊บแจง และจากค่ายดีด้าวิดีโออีกด้วย บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ 1 แถม 1 299 บาท สนใจโทรเลย 086-322-5113 หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ